ดูแล้วโมจิขนนุ่มกว่า
อ่ะไปเลย อ่ะไปเร็วลูก
แต่เฮโรว่านะโมโม่หน้าตาดูน่ารักกว่าหรือเปล่า
โมโม่ตัวหนักกว่าจริง
โมโม่น่ารักกว่าเหรอ
แต่โมจิขนนุ่มกว่า
หนูว่าโมจิน่า
โมจิเขาหน้าเล็กๆไง
ดูแล้วนะเฮโรชอบโมโม่มากกว่าเพราะว่าเฮโรไม่ชอบชื่อโมจิมันมีความหมายลึกซึ้ง
อย่าเพิ่งไปกัดกันนะ
มันไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรหรอกมันก็
นี่
มันเป็นนิสัยเอ้ยโมโม่จะกัดหางเรา
โม
เขาไม่กัดหรอกเขาแค่ดมดมว่าคือใคร
โมมีน้องมาใหม่นะ
บางคนอาจจะรู้ว่า
โม หืม
เฮโรรู้สึกยังไงกับชื่อโมจิเฮ้ยดูหางโมโม่สิ โอ้โหสั่นสั่นสั่นแบบไว้แบบ
อ๋อเจโรเคยมีแฟนชื่อโมจิเหรอ
เบา
ความหมายลึกซึ้งคืออะไรเจโร
จะให้พูดจริงๆให้พูดจริงๆว่า
อืม
เอาจริงเหรอ
อืม
จริงนะ
อืม
เฮโรเคยเลี้ยงด้วงชื่อโมจิ
น้องก่อน
โมมาหาแม่มา อ่ะเตรียมน้ำให้ใคร
อะไรอ่ะ
กินน้ำ
โมจิเขารู้อยู่อ่ะ
อ๋อโมกินน้ำโมกินน้ำอ่ะ
ฮะ
หิวน้ำป่ะ
รู้อยู่เกินไปแล้วดูดิทำสงบเสงี่ยม
น้ำค่ะโม
โมหิวน้ำป่ะโมโมหิวน้ำป่ะโอ้โหรักโมเหมือนเดิมนะหาเพื่อนมาให้โมเวลากลางวันโมจะได้ไม่เหงา
น้ำ
รักโมเหมือนเดิมรัก
โอ้ที่แค่มุนถามว่าสีเขียวหรือเปล่าเขียวปีงี้เลยเหรอฮะนึกว่าเขียวอ่อนเลย
ตอนแรกจะเอาชมพูไงจะได้เหมือนของโม
ก็นึกว่าเขียวอ่อน
ป้าบอกเอาเขียว <laughs> ก็เลยต้องเขียว กินไหมกินไหม
เขาก็จะเห็น
นี่
แคมูลก็ขนาดเหมือนกันไหมเหรอไม่เท่าเหรอ
ได้กี่เดือน ไม่เท่าอันนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะของโมใหญ่กว่าตั้งเยอะ
เฮ้ยมาเลียผมน้องพิมพ์
ฮะ
โมจิเลียผมน้องพิมพ์
น้ำเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวพาน้องพิมไปตัดขนหมาดีกว่า เอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นคน
พาไปร้านตัดผม
นะอีไก่หวีขนให้เราสวยยังโม่อ่ะสวยยังคะ
น้องพิมพ์ยุ่งมาใกล้ๆหนูได้ผม
สวยยังลูก
โมจิเอากินลำบาก ดูโมโม่กับโมจินี่คนละเรื่องเลย
นี่โม ดูโมจิเป็นตัวอย่างนะเรียบร้อย มาทำความรู้จักกัน
เอากิม
เขาเกิดกุมภา
หน่อย แต่อย่ากัดกันนะ
กิมแล้วกว่าขนเขาจะฟูใหม่นี่คืออีกนานเลยเหรอ
ไม่หรอกก็เดี๋ยวก็ฟูก็ฟูอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะมีผัดขนเอามองหน้ากันอย่างนี้น้องนี่พี่โมโม่น้องโมจิลูกพี่โมโม่น้องโมจิ
กิมแล้วเวลาผัดขนนี่คือหนึ่งครั้ง
อ๋อโมหนีทำไมอะลูก
โม
โมกลับกลายเป็นหนีทำไมอะลูกโม
อ้าว ไหนบอกว่าโมจะรับน้องไง
ทำไมอะ นี่โมโม่ทำไมอะลูกหนีทำไมไหนมาหาแม่สิ โมจิมาเลียเท้าแม่เหรอเดี๋ยวเหอะ
เหมือนโมจิเขาชอบเลียนะ
เลียไม่ได้ลูกหนูยังเล็กอยู่ เดี๋ยวต้องหาของเล่นให้โมจิเล่นด้วย
หมาน้อยก็เป็นอย่างนี้เลย
โมโม่โมโม่นี่น้องไงลูก
ต้องให้
น้อง
มัน
โอ้โห
โมโม
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแม่ชนตะกร้า
โมจิจะเดินเข้าไปหาโมโม่แล้วโมโม่ก็เดินหนี
เออเหมือนโมกลัวโมจิเลยโมมาหาแม่มาโมโม
เนี่ยโมจิเดินเข้ามาหาแล้วโมโม่ก็หนี
โมมาโมโอ้โมหนี โมจิจะเล่นด้วยแต่โมหนีโมวิ่งหนีเลยอ่ะ
โม โมโม
ทำไมอันนี้ พี่โมโม่ลูกอันนี้น้องโมจิ ทำไมหนูหนีทำไมโมโม่ ตัวก็โตกว่าเขา นึกว่าเขาเป็นสิงโตเหรอ
ไม่เออขิม
โม
ดูเหมือนไม่ขนเขาดูพองไง
ใจเย็นโม
ตัวเล็กนิดเดียวแหละขนพอง
เออ นั่นสิจับดูแล้วตัวเล็กนิดนึงอะแต่ว่า
ขนฟูแน่นมากเลย
สงสัยโมโม่กลัวเพราะว่าขนพองไง ขนฟูไม่ใช่ขนพอง
รองเท้าก็เป็น
โม่เขากลัวป๋าดูสิแอบอยู่ในรถเลยอ่ะ
โมไม่ช่วยหรอกโม
แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรให้โมจินอนนะ มีเบาะอะไรเหลือๆไหม
ก็ผ้าอะไรก็ได้
ผ้าปูๆก็ได้เนาะเออปูเอาไปก่อนคืนนึง
เรารู้อะ
ฮะ
เรารู้อะ
เดี๋ยวอยู่นี่กิ๊บป้ามีไอ้ผ้าเขียวยังอยู่ใช่ป่ะจักรแลเขียว
ไอ้ป้อมหยิบทำไอ้จะบอกมาก่อนเลยสีเหลือง
ไปดมเท้าพี่โมแล้ว
เหมือนโมจิจะอยู่บ้านโมโม่อะ
จี
เจ๊
โมเห็นโมไปกินข้าวมันพอ
โม
ไม่เดี๋ยวถ้ามีกี่โมจิมาบ้านเดี๋ยววันหลังโมโม่ไม่กล้ากินข้าวนะ
โมจิลูก
เออแบ่งกันเล่นโซฟีนะ ดมใหญ่เลยดมใหญ่เลย
โมเลยจ่อยไปเลยอ่ะ โมจ่อยเลยอ่ะลุมน้องไงโมโม่ต้องรักน้องด้วยนะรู้เปล่า
อ๋อนี่ไงเขาบอกสัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนเจ้าของ ก็น้องคิมเวลาเป็นคนแบบ แต่หน้ามาบ้านบางทีกลัวๆไง
นี่
แม่เดี๋ยวไปฉี่จริงๆนะไม่รู้นะเอาไปเอาก่อนเร็ว
จะอะไรเอาอะไร
ไปจะบอกนะ
ฟิวเจอร์บอร์ดนี่ไงอยู่นี่
เออ
สีเหลืองเอามาเลยกลางก่อนกลางก่อนเดี๋ยวมันฉี่ ไม่เอามันมาเก็บตรงไหนก่อนไหม
แบ่งเล็ก
เดี๋ยวโมโม่กลัวนะ
เนี่ยจิเขาจู่โจมนะจะบอกให้
ไม่ จู
จิเขาจู่โจม
ของเขาเป็นตัวผู้ไง
ตัวผู้ก็จะมาจีบตัวเมีย
พิมพ์หลบ
ตัวเมียก็จะแบบ
พิมพ์หลบพิมพ์หลบ
อายๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ไว้ข้างนอกแต่คุณแม่ไว้ข้างนอก
ตัวเมียก็จะแบบ
ทำไมกินเนี่ย
โมมีอะไรมาหา
กลัวเขาฉี่ออกไปแล้วเลอะเทอะเรา
โม ต้องฝึก
อ๋อ
โมจิ
เอ๊ะเขาบอกว่าปอมเขาไม่แท้ใช่ไหม
ไม่รู้โม่แท้แหละ
จริงให้นอนบ้านได้นะเอามา
แล้วเบาะอ่ะ
โมโน
เบาะไม่มี
ทำความรู้จักกับเขาทำความรู้จักกับเขา
เบาะไม่มี
ถ้าจะตัวอะไรก็ได้
ต้องรอให้มันทำความรู้จัก โมไม่ต้องกลัวโมไม่ต้องกลัวห้ามกลัว โม
โมตัวใหญ่แล้วพิมพ์ให้เขาทำความให้เขาทำความคุ้นเคยก่อน
เดี๋ยวให้เขาทำใจก่อนลูกให้เขา
เฮ้ย
ให้เขา
น้องพิมเดี๋ยวโมโม่
รู้แล้วเพราะว่าจิอะมาจากฟาร์มที่ เขามีพี่น้องเขามีสองตัวกันอยู่เขาอาจจะคุ้นแต่เล่นหมาฮะอันนี้อยู่ตัวเดียวไงโมมาหาแม่มา
โมจิมาหาพี่มา
คือพอดีเขาเอา
โมจิ
พอดีเขาอยู่ตัวเดียวเขา
มานาน
มานานใช่
น้องคิม นี่เฮโรแนะนำนะเฮโรคิดว่าอย่าเพิ่งให้เขาไปอยู่ด้วยกันเลยให้เขาแบบอยู่ใกล้ๆก่อนมองหน้ากันก่อนไม่ใช่แบบจ้ากระโดดเข้าไปเดี๋ยวโมโม่ตกใจสลบนะ
มองกันก่อนเนี่ย ไม่สลบหรอกเขาหนีเขาไม่ได้ตกใจหรอกแต่เขายังไม่คุ้นแบบน้องมาวิ่งไล่เขาเขาอาจจะยังไม่คุ้นว่าเอ๊ะเล่นยังไง
โมจินี่ก็อยู่ตรง
งั้นน้องพี่เราวิ่งไล่เฮโรสิ
เขาเคยแต่เล่นกับผู้แต่คน
เราวิ่งไล่เฮโรสิ
นอกจาก Dek jew Chill Out แล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีทั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย